สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Nattawadee โพไพเลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายบริมินทร์มรักครับ เลขที่ 9 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิสารัตน์รัตกลางค่ะ เลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปิยภัทรโพกลางเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงไอรดาคุ้มผล เลขที่ 38 ค่ะ
งานนำเสนอเรื่องความคาดหวังของสังคมต่อวัยรุ่น
อิทธิพลของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อวัยรุ่น ทุกคนในสังคมล้วนมีการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นไปสู่วัยผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ซึ่งมีหัวข้อดังนี้ 1. ครอบครัวขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของครอบครัว และการได้รับความอบอุ่น ความรักจากครอบครัวจะทำให้เด็กมีความสุข 2. โรงเรียนแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. ผู้บริหารโรงเรียน 2. ครู ผู้บริหารโรงเรียนมีหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมทางโรงเรียน ส่งเสริมให้วัยรุ่นมีการพัฒนาทางด้านสังคมและจิตใจ สติปัญญา 2. ครู คือผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของนักเรียนมากที่สุด เป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนและเอาใจใส่นักเรียน
3. เพื่อน เพื่อนมีอิทธิพลต่อการแสดงออกทางพฤติกรรม เพื่อให้เกิดความผูกพัน ความต้องการในการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน การปรับตัว 4. สื่อมวลชน ถ้าเลือกใช้อย่างฉลาดและถูกวิธีจะก่อให้เกิดประโยชน์ มีส่วนช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เช่น การดูเพื่อเกิดความเพลิดเพลิน การดูเพื่อให้ผ่อนคลาย ความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ความคาดหวังของสังคมที่มีต่อวัยรุ่น คือความปรารถนาที่จะให้บางสิ่งเกิดขึ้นจริงตามจุดมุ่งหมายที่คาดหวังไว้ สังคมมีความคาดหวังในตัวของวัยรุ่นดังนี้
1. ด้านร่างกาย สังคมคาดหวังให้วัยรุ่นมีการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม เสริมสร้างสุขภาพให้สมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีการเจริญเติบโตตามวัย 2. ด้านจิตใจและอารมณ์ ปัจจุบันสังคมต้องการให้วัยรุ่นพัฒนาตนเองให้มีความสามารถในการยับยั้งชั่งใจ หรือการควบคุมอารมณ์ มีวิธีการจัดการกับความเครียดอย่างเหมาะสมที่เป็นไปตามวัย 3. ด้านสังคม สังคมคาดหวังให้วัยรุ่นปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้ มีทักษะทางสังคม มีค่านิยมในเรื่องเพศที่เหมาะสม เช่น การให้เกียรติผู้อื่น ให้คุณค่าในตนเอง และสามารถสร้างรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นได้
แนวทางการดำเนินชีวิตของวัยรุ่นให้สอดคล้องกับสังคม สังคมคาดหวังให้วัยรุ่นมีแนวทางในการดำรงชีวิตดังนี้ 1. วัยรุ่นต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง วัยรุ่นเป็นวัยที่มีความเป็นส่วนตัวสูง อยากเรียนรู้ด้วยตนเอง วัยรุ่นต้องรู้จักรับแหล่งข้อมูลที่ดีเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง 2. วัยรุ่นต้องมีพัฒนาการลักษณะทางด้านจิตใจ ลักษณะของคนดีและคนเก่งคือ มีพฤติกรรมไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีรับผิดชอบต่อหน้าที่ การกระทำของตนจะทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ 3. วัยรุ่นต้องรู้จักการสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเพื่อน และเข้าเป็นสมาชิกของชมรมต่างๆ สร้างความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่และผู้อื่นได้ 4. วัยรุ่นต้องรู้จักรับสื่ออย่างมีจิตวิริณญาณ 4. วัยรุ่นต้องรู้จักเลือกรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญมากขึ้น วัยรุ่นรับข้อมูลจากสื่อต่างๆ โดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ต วัยรุ่นควรมีการวิเคราะห์สื่อที่ได้รับเข้ามาอย่างมีวิจารณญาณ
5. วัยรุ่นต้องรู้จักการพักผ่อนหย่อนใจ วัยรุ่นต้องการการพักผ่อนเพื่อลดความตึงเครียดลง 6. วัยรุ่นรู้จักใช้หลักศาสนา หลักคุณธรรม และความเชื่อในการดำเนินชีวิตและพัฒนาตนเอง ศาสนาและความเชื่อเป็นสิ่งที่พึ่งพาทางใจของมนุษย์ มีหลักธรรมะคำสอนที่มุ่งให้ทุกคนเป็นคนดี เลือกนำหลักคำสอนมาปรับใช้ 7. วัยรุ่นต้องรู้จักวิธีขอรับบริเวณแนะนำให้คำปรึกษา บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้วัยรุ่นไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้ จึงทำให้เกิดความเครียดความกังวล เลยจำเป็นต้องขอรับคำปรึกษาจากบุคคลที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจ
ข
ขอบคุณครับ